สวัสดีครับ สวัสดีในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคมนะครับ ผ่านเลยวันแม่มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าอาทิตย์นี้ก็มีวันหยุดยาวอีกสามวันติดต่อกันนะครับ วันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะมาทำคอนเทนต์เจาะลึก เจาะลึกวัตถุดิบนะครับต่างๆ วัตถุดิบเหล่านี้คืออาหารของต้นพืช นะครับ ต้นพืชผัก ไม้ดอก ไม้ใบ ไม้ประดับ แล้วก็พืชสมุนไพรผักสวนครัวต่างๆ ที่อยู่ในสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษในวันนี้นะครับ เกษตรอินทรีย์รอบบ้านอยากจะเจาะลึกเรื่องนี้เนื่องจากว่าอยากจะให้ทุกท่านทราบว่าในยุคนี้นะครับ เอ่อ เรื่องของสุขภาพ เทรนด์ของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษ จะเน้นย้ำนะครับในเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ดีต่อสุขภาพ ก็ จะต้องนะครับทำการผลิต แหล่งวัตถุดิบซึ่งเป็นอาหารนะครับ พืชผักสมุนไพรต่างๆ ก็ถือเป็นอาหารของ ของมนุษย์หรือของคนเรานะครับ ต้นน้ำเกษตรอินทรีย์รอบบ้านบอกว่าถ้าเกิดวัตถุดิบปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะครับ ถ้าเรารับประทานเข้าไป หรือว่าไปสัมผัส หรือว่าไปอยู่ในแวดล้อม กับเรานะครับ จะทำให้บรรยากาศดีและสุขภาพดี เลยมีจุดหลักจุดยืนนะครับ ที่จะทำเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับ วัตถุดิบก็สำคัญ แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่นำมาใช้กับพืชผัก ต่างๆ ต้นไม้ต่างๆ ก็สำคัญ วันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะพูดถึงเรื่องปุ๋ยนะครับธาตุอาหารต่างๆ ที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านนะครับ จะต้องเอามาดูแลต้นไม้ทุกต้นในสวน คือเกษตรอินทรีย์จะเน้นปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี แล้วก็จะไม่ใช่สารเคมีใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น สิ่งนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโต เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษจึงต้อง นะครับสรรหาปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์จริงๆนะครับ ตัวแรกนะครับ ซึ่งได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ อี พี สัก สองสาม วันที่แล้วนะครับ ว่าต้นใบไม้ทุกใบผลไม้ทุกต้นที่ร่วงหล่นมาจากต้นไม้นะครับ หรือว่าใบไม้อะไรก็แล้วแต่ จะเอาไม่เอาไปทิ้งหรือไปเผา เกษตรอินทรีย์รอบบ้านจะรวบรวมนะครับ แล้วก็นำมาหมัก ไว้ในหม้อหมักเลยได้เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักก็จะหมักสามวันนะครับก็ไม่ใช่สามวันขอโทษพูดผิด จะหมักเป็นเวลาสามเดือน การย่อยสลายก็จะกลายเป็นดินนะครับ แล้วก็สามารถนำปุ๋ยหมักเหล่านี้ไปใส่ต้นไม้ต่างๆในสวนได้ ก็จะเติบโตได้เร็วนะครับ ตัวที่สองนะครับ เป็นตัวที่นะครับเป็นอินทรีย์คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับ ก็วิธีการใช้นะครับ ก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ในการฉีด จุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับขวดนี้หรือว่าที่ทำขึ้นมาแต่ละขวดนะครับก็จะใช้วิธีในการฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นได้ทั้งทางใบทางลำต้นทางรากทางดินนะครับแล้วก็ทางดอกทางผลนะครับจะทำให้ผลไม้นะครับมีรสชาติอร่อยนะครับแล้วก็ผล ออกมาสวยแล้วก็ดอก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็จะมีประโยชน์นะครับอีกหนึ่งรายการที่เอาไว้ใช้ในสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งขาดไม่ได้คือปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกนี้เกษตรอินทรีย์ต้องเดินทางไปเอานะครับจาก ทุ่งหญ้าสวรรณาของจังหวัดสตูลนะครับแถวสนามบินนะครับ ปุ๋ยคอกตัวนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษมีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าปลอดภัยปลอดสารพิษและปลอดสารเคมีแน่นอนเนื่องจากว่าเราไปเก็บตามทุ่งหญ้าเพราะว่าจะมีงัวฝูงหนึ่งนะครับเขาเอ่อเลี้ยงแบบฟาร์มเปิดปล่อยให้ไปกินหญ้า นะครับหญ้าหรือว่าพืชที่อยู่ตามพื้นดินนะครับเป็นหญ้าที่จะไม่มีการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงหรือว่าไม่ได้ใช้สารเคมีเลยทำให้มั่นใจว่าปุ๋ยคอกที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษไปสรรหามานะครับ เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับนี่ก็คือสามรายการหลักๆซึ่งเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษใช้ในการนะครับ มาใส่ต้นไม้แต่ละต้นในสวนเกษตรทุกประเภททำให้ต้นไม้ทุกต้นนะครับเจริญเติบโตงอกงามได้สวยแล้วก็นำมาบริโภคแล้วก็นำมาประกอบอาหารนะครับก็จะได้นะครับอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกาย นะครับวันนี้เกษตรอินทรีย์ก็เจาะลึกที่มาที่ไปนะครับในการดูแลต้นไม้ทุกต้นในสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านอย่างปลอดภัยและดีต่อสุขภาพครับขอบคุณทุกท่านในการติดตามครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีในวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ของเดือนสิงหาคม มุมนี้นะครับ วันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะนำเรื่องราวของปุ๋ยอินทรีย์ที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษ ได้ใช้อยู่กับต้นไม้ทุกต้นในสวนเกษตรอินทรีย์แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะวันอาทิตย์ในวันหยุดวันนี้ก็จะคุยถึงเรื่อง ที่มาที่ไปของแหล่งอาหารของต้นพืช นะครับ ตอนนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะใช้อยู่หลักๆนะครับสามชนิดปุ๋ยอินทรีย์ ชนิดแรกนะครับ เป็นกองปุ๋ยหมัก ซึ่งเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะ นำเอาวัสดุจากธรรมชาตินะครับ ผลไม้ที่ปลูกเอาไว้ร่วงหล่นลงมากับพื้นต้นหญ้าหรือว่าวัชพืชที่เราถางออกมาเราไม่ทิ้งนะครับ หรือใบไม้ที่ร่วงหล่นเราก็ไม่ทิ้งนะครับ หรือเศษอาหารนะครับ เศษอาหารที่เป็นเศษอาหารที่สามารถย่อยสลายได้นะครับ เราก็จะมารวมกันในบ่อหมัก นะครับ บ่อหมักปุ๋ยก็ประมาณนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษ ก็จะทำปุ๋ยสูตรพิเศษขึ้นมาคือปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษจะ เรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับ ทางลำต้นแล้วก็ทางราก หรือทางดอกก็ได้นะครับ ทางผลก็ได้ จะทำให้ดอกใหญ่ดอกโตผลใหญ่รสชาติอร่อย แล้วก็อีก ชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ธาตุอาหาร ของต้นพืชผักสวนครัว แล้วก็ต้นไม้ทุกต้นในสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านสารพิษนะครับ สามารถนะครับได้ สารอาหารแร่ธาตุจากปุ๋ยได้ครบทุกชนิดก็จะต้องมีปุ๋ยหมักมาเสริม แต่ปุ๋ยหมักตรงนี้นะครับ เกษตรอินทรีย์รอบบ้านก็ได้นำเสนอ อี พี ก่อนหน้านี้ สองสาม วันนะครับ ปุ๋ยหมักก็อ้อไม่ใช่ขอโทษผู้ผิดครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกอ่าเกษตรอินทรีย์ก็ต้องอาศัยจากมูลงัวนะครับ หรือว่าขี้งัว ตรงนี้จาก อี พี ต้นๆก่อนหน้านี้ก็ได้นำเสนอว่าจะใช้วิธีเดินทางไปเก็บ นะครับ ไปเก็บมูลวัวหรือขี้งัวจาก ที่ทุ่งโล่งทุ่งหญ้าสวรรณาของจังหวัดสตูลนะครับ เพราะว่างัวเหล่านี้จะไม่กินพวกสารเคมีจากต้นไม้ที่เขาเขากินต้นไม้หรือว่าต้นหญ้าจากธรรมชาติ เราก็เลยมั่นใจว่าปุ๋ยคอก นะครับขี้งัวตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ปลอดภัยจากต้นพืชที่งัวกินเข้าไปโดยที่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง นะครับ นี่ก็คือสาม ปุ๋ยหลักๆที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านนำมาใช้กับพืชผักนะครับ นำมาใช้กับพืชผักสวนครัวแล้วต้นไม้ทุกต้นในสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษครับ นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ตอบโจทย์นะครับ นะครับ เวลามาใช้ปั๊บเราจะเห็นผลผลิตนะครับพริกนะครับพริก พริกจะออกดอกเยอะมากครับ ออกผลเยอะมากนะครับ เห็นผลพริกไหมครับ นี่คือเม็ดพริกที่ออกมา คุณภาพจะสวยงามนะครับ ดอกสมบูรณ์ แล้วก็ผลผลิตก็ได้เต็มได้ออกมาเยอะทุกต้นครับ สิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับว่าการใช้การวิธีการปลูกแบบอินทรีย์ จะทำให้ผลผลิตนะครับออกมาทรงคุณค่าในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ดีต่อสุขภาพครับ สวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านก็จะนำเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่เป็นสาระแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรจาก สวนเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษโดยแท้จริง ก็นำมาเสนอไว้เป็นทางเลือกเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับในการติดตามให้กำลังใจ สวัสดีครับ